สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้แนะนำให้รู้จักกับเครื่องจักรกลไฟฟ้าในเบื้องต้นนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่และภาพกว้างๆของเครื่องจักรกลไฟฟ้าที่มีใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน มีส่วนที่เคลื่อนที่ได้เป็นการเคลื่อนที่โดยการหมุน เครื่องจักรกลไฟฟ้าที่พูดถึงนี้ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถแปลงพลังงานจากพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้า และสามารถแปลงพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกลได้ เทคโนโลยีที่ใช้กันโดยทั่วไปในปัจจุบันนี้ เป็นเครื่องจักรกลไฟฟ้าที่แปลงพลังงานผ่านการเกิดสนามแม่เหล็ก โดยหากมันทำหน้าที่แปลงพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้า เราจะเรียกว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือ generator พลังงานกลที่เราใช้เพื่อแปลงเป็นไฟฟ้า อาจเป็นพลังงานน้ำซึ่งได้จากน้ำตกหรือเขื่อน ที่มีน้ำเคลื่อนที่จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ นำไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้ผลิตพลังงานไฟฟ้าออกมา เราอาจใช้พลังงานลม ซึ่งเป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้จากธรรมชาติมาหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เราสามารถใช้พลังงานจากสิ่งมีชีวิตได้เช่นกัน เช่น ใช้แรงจากสัตว์ในการหมุน แต่ในทางปฏิบัติจริงๆ เราก็ไม่นิยมกันนะคะ นอกจากนั้นเราสามารถใช้พลังงานความร้อนจากการเผาไหม้ และให้ไอน้ำเป็นตัวกลางในการนำพลังงานนี้ไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เมื่อเครื่องจักรกลไฟฟ้าทำหน้าที่แปลงพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกล เราเรียกว่ามอเตอร์ โดยเมื่อเราจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับมอเตอร์ มอเตอร์จะแปลงให้เป็นพลังงานกล ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ด้วยการหมุน ซึ่งเราสามารถนำพลังงานนี้ไปขับใบพัด ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอากาศ หรือเกิดลมนั่นเอง เราอาจนำไปขับสายพานเพื่อลำเลียงสิ่งของ ซึ่งใช้กันมากในกระบวนการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรม หรือเราอาจนำพลังงานที่ได้จากมอเตอร์ไปขับเพลาล้อเพื่อให้ยานพาหนะเคลื่อนที่ เครื่องจักรกลไฟฟ้าอาจแบ่งออกเป็น2ชนิดใหญ่ๆ ได้แก่เครื่องจักรกลไฟฟ้ากระแสตรง หรือ DC Machine และเครื่องจักรกลไฟฟ้ากระแสสลับ หรือ AC Machine สำหรับเครื่องจักรกลไฟฟ้ากระแสตรง หากต้องการใช้งานเป็นมอเตอร์ เราต้องป้อนสัญญาณไฟฟ้ากระแสตรงให้กับมอเตอร์ และหากใช้เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เมื่อเราใช้พลังงานกลหมุน เครื่องจักรกลไฟฟ้ากระแสตรงก็จะจ่ายสัญญาณไฟฟ้ากระแสตรงออกมา สำหรับเครื่องจักรกลไฟฟ้ากระแสสลับ หากต้องการใช้งานเป็นมอเตอร์ เราต้องป้อนสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับให้กับมอเตอร์ และหากใช้เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เมื่อเราใช้พลังงานกลหมุน เครื่องจักรกลไฟฟ้ากระแสสลับ ก็จะจ่ายสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับออกมา ซึ่งโดยทั่วไปสัญญาณนี้เป็นสัญญาณรูปไซน์ ตัวอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องใช้ที่ต้องใช้แบตเตอรี่ เช่น ที่โกนหนวดไฟฟ้า ซึ่งมีมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเล็กๆหมุนใบมีด เครื่องดูดฝุ่นที่ใช้แบตเตอรี่ หัวกดน้ำ และรถยกที่ใช้ในตัวอาคาร เป็นต้น ตัวอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ ได้แก่ เครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่ที่เราใช้ภายในบ้านเรือน มีปลั๊กเสียบใช้พลังงานไฟฟ้าจากระบบไฟฟ้า เช่น ตู้เย็นและเครื่องปรับอากาศที่มีมอเตอร์ทำงานเพื่อดูดและอัดน้ำยาทำความเย็น พัดลม และเตาอบที่มีพัดลมอยู่ข้างใน เป็นต้น วิดีโอถัดไปจะอธิบายเรื่องหลักการพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็ก ซึ่งเป็นกลไกสำคัญของการแปลงพลังงานในเครื่องจักรกลไฟฟ้าค่ะ